ฮอดเจดีข้นอนข้นอนข้นอนขนอนแหงหลายความดีของเจก็มีนังผาโหมเลยังตาหายมีจะว่างสินทอดเจตั้งคืนข้นอยก็นอนนุกส้าทุกให้เจยู่ดีมีแหงสุขใจสบายใจเออไห่เก็บเป็นเอ็นอุ่นนังจักอย่างโทษไว้มาไกลพายหมายมาไกลเด้อเจเด้อขอให้เจมีเงินมีทองมึงหลายเด้อสาธุ ตุ๊กตาธุ๊กดีใจเน,นาะดีใจน้ำทั้งคือกันช่วยอ่ะบรรจุยางแล้วก็ช่วย,ช,วยช่วยชีวิตใหม่อีกเนาะประวันเนาะคนช่วยชีวิตใหม่อีกแล้วแก้บนมีอะไรพี่นะ ครัสบสวัสด,ดีและสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซีทุกท่านทุกคนเนาะที่ขับมาดูมาชมช่องพอนงปามชาแนลหรือว่าช่องพอบาวจอยชาแนลก็ได้พี่น้องเนาะกเมื่อนี้กับทางบาวจอยก็มาบ้านป้าวอนดูว่าบ้านป้าเต๋เนาะหลังจากบาวจอยบอได้เข้ามากระโดนเติบละละพ่อแม่พี่น้องเมื่อนี้ก็มีโอกาสเข้ามาหาทางขอบครัวนี่อีก เส้นเก่าเส้นเคยพี่น้องเนาะจังไดกะผักพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังใจให้เด้อพ่อแม่ซีทุกท่านทุกคนที่เข้ามาดูมาชมเนาะกับบอคามโฆษณาเนาะจังไดกะเป็นกำลังใจให้ช่วยเบิรงคลิปพอน้องปามแน่หรือว่าคลิปบอจอยแน่ก็ได้พ่อแม่พี่น้องเนาะกับขอให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิรงนได้ชมเนาะกับบอจอยกับมีแรงบันดานใจแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะจังไดกะสีพาพ่อแม่พี่น้องไป หาป่าวอนกันเลยพี่น้องเนาะบ่จากชาเสียเวลาหรือว่าพอน้องปามกัได้น้องไปเีนป่าวอนกโอ้โขวจะมาก็เสือก่ชงกัน

ปาออดปลาถ้ามาอยู่มาลินน้ำกันบ่มาเผากระแม่มะ่เห็ดเบี้ยอ๋อนี่ผู้ชายอยู่น้ำใครแน่ะจมกรไดหายฟาจมไปหัดไปนี่เนาะดีดีแล้วอยูああ่น้ำแข็เลือดแดงเลือดเป็ดเลือดไก่เนาะ นี่แหละพี่น้องเนาะจัดไห้เนาะจัดไห้คือใจขนาดน้มเลยไม่แล้วาเ,เ,มเาเมีคนโทรมาหาป้าอัดเล้วนี่แหละพี่น้องอเนาะสีกะแบบอะ้นเนาะพี่น้าง Ai to? Mi mét bộ. Ai dư Này nên là cái nào họ. Tấn cần khư này chèn mà pa. Ờ... cung ờ... thử ok nên đó mình cung chèn. Khánh Hoàng. hay bao bao? ่สามารถให้บ้บอตอบบตนี huh. s <S yeah. uh ่เอตห่งเลยตีจานเลยอ๋อมาจํมนี่เลยแล้วมันหอดมันสามารถนั่นบลอน้ำมันหนักละรอยเจ็ดแปดชิเอมันนี่นะเอาติดพื้นใช่ปะแม่นอ๋อิตติดพื้นเลยมันสามารถอัดห้องห้องได้ิวบล็อตนะมันมีบ่็อรุ่นที่ว่ารอยเจ็ดชิพแบบนี้นะความสูงของบานประตูนะที่ว่าหุ้มวบออกแล้วมันสามารถใช้บล้อ

ชุดหมดเขาตัดแล้วมันกับเซียไฮแล้วตัวนี้ต้องสั่งแล้เจ้าพิเศษบานเนาะแต่ว่าถา้าเราสั่งมันเปินเห็ดเอามันเปิน,ปนบองงามเนาะเอเกอกกดบองงามเลยเนาะชุดหมดบานท่องแม่ทำเป็นตัดเดี่ยวเนาะมันก็มืดแล้วมันเกิดมันเกิดเห็ดเกลีดใช่แค่นั้นว่าจะใส่บ้บานต้องสั่งพิเศษร้อยร้อยแปดสิบนะเนี่ย đoạt phép nó, còn là nó, còn mình, xuống mà bung côm mình trồng xuống mà, khoảng này đấy, khoảng, đoạt phép chụp, thô đi, đoạt phép chụp thô đi, còn là nó, theo bung có bảo họ trăng, nằm khập để, là, là, là hết yeah. cái này còn nó, đi xăng ở banh nữa đấy, hết cái đấy rồi, xăng cái chữ penn ma chữ không, tha gì tha nhà mà để ngao một cân lẽ Qua mò bàn thì Có tầm sang mưa xịt đấy, này đấy Là khá nát đấy bàn thì nó Nát qua muốn cốp đấy là khá bàn này Mẹ đi con, xa bài đi con, lưu so xa bài đi, so bài đi này à, so bài đi oh, thôi mẹ này Thay cầu này thôi thế là nhập khỏi hàng Xong xùm bò đi cả ăn đấy, đấy แกเลยว่าจะีขันห้องให้ปะวอนน่ะนะอขันห้องห้องนึ่งประมาณนี้บ่ไม่แหล่เฮาก็ต้องตอกมันแมตแปดองร้อยแปดินสองร้ยแปดิบเพราะมันสามคูณสามเนาะก็ต้องที่เล้เนาะอต้องได้ใช้ใช้ได้ตอกอันนี้ใช้แล้วเนาะตอกอันไม่ที่แเป็นแบบแล้วเนาะ จีแอมเอาวะแม่เอาเอลาแอมโอ้สีแปล้วเป็นแบบคือเพื่จเนาะแต่่ไม่สีปให้มันอมเสารากะไล่ไลเอาโลามพูดสามดมมไปเท่ากันและแทกเอาตานี้แลแงนี้ลงมานี้นั่นก็เนาะเออสมดจะแทนงลไหมเซราหนะแต่หันมันต้องสูงมาบ้านเดียวกันแปดสิเนาะแปดสิบมด รอยแปดสิบไลทั้งเรือท okay. ั้งอย่างก็าสองเมตรสเมตรกับโบเมันชมกับตวนี้เลยล้วนี่นี่ีมันมันมันสเีกันที่เรียกว่าสาฟ้านะลาเอ็มมันก็ได้ได้สอเมตรกับสอมืนบอกสับอะไรับมันสเรืออนละเมตรเออเรือเรืออนละเมตรแล้วเขาเขาจะไว้สาด้านนั้นเขาไล่อะชามันนี้ด้านนั้นเราโตเอาด้านนบบเมืนบอกจะว่า ทางต่ตอก็ได้แต่ว่าใน้ได้ยาซด้านสีเหลือขางละเม็ดหมดนะขางละเม็ดด้วยว่าอ้ว่าอาจะบอนเม็ดตัวทำตอวแบบมันออกเนาะแล้วเขาเก็บไปใช้ตัวนั้นเขาสิไล่ตัวนสองสี่คบล่แต่ซมด้านหรบคพบเลยตบเนาะตับตัลบัโอเคโอเคตอเข้าๆพอหูแล้วบันเอ้ยขอบใจขอบใจ ไม่สี่แปดก็มีแต่ว่านะมีแต่ว่าสี่แปอันละชงเมตรอันนึงมันได้ช่องอัเช็ดเนาะแล้วอันหนึ่งได้สองเซนหนึ่งสองสองสามสเซนแล้วส่เซนสองสี่นสามสใสาม

เพือนป้าออดกับเฮือนไอ้เฮือนปาวอนกับเฮือนปต่แต่นี่มันสีมันคนละสีเด้มันแดงคนละแดงตัวนี้มันดีมันแดงสีเฉล็กล้วบนห้องเราจะผสมอย่างลราท้าแล้วมันทิ่มทิ่มทิ่มเนื้อไม่ไหวแต่ว่ามันเห็ดในไม่เนี่นั่นเนาะมันต่างกันเดี๋ยวเราลีชิคขึ้นหาปาวอนตอนนี้เนาะสีส้มมาออด้อมเลยอยู่นี่ ดเดียนไว้ทดคยกันไปใช่นะอยู่น้กันนในเป็นยังโต้ชาบพี่โศ้พท์เมียไม่ท่านเลยเม่ดเมาเหล้าก็น้่งเม่นไม่เปิดบุค้นอยู่ๆมันก็เปิดบุคคลเมนเมาเบีย เขาเรื Ooh, versucht, ่องเล่นเขาเรื่องเล่นมันกระเทินแน่นิคือมือนี้เนาะเอาสบายดีเอ้ยเพื่อนก่อนจนะสบายดีดีอยดีเป็นแบบเนี่ยคือทางนี้จะความขีนอดขีดถึงเด้อได้อเด้อเอาป่านนี้ที่ว่าวเบี้ยคุณฟังก็คือตอนนี้เนาะตามที่เฮาได้ว่าวกับเจ้าแล้วก็ได้ว่าวกัปนุ้งว่าจะให้กัจเจ้าี้ง่ายมาสิ่งเมืองบ้านนี้มันจึงชีได้สะดวก กับการจะตั้งอำนาจการปกครองเพิ่นอันดีแต่ถ้าเจ้าก็รับปากว่าง่ายแล้วคันมีเงินแต่เจ้าว่าแมืนบอกโดยแต่ตอนนี้นะก็คือมือนั่นเนาะเบาลีได้ถาทำทำพอบ้านก็คือพอบ้านเลื่อมแมืนบอกโดยคนมาเป็นเพื่อนนั่นนะพอบ้านแล้ะเลยเพิ่นมาเป็นเพื่อนก็เลยถามคร่าวๆเบิ่งว่าค่าใช้จ่ายนี่พีเบส์ประมาณเท่าใดเนาะไอ้ถามเพิ่อนนะเพิ่นเลยว่าโอ้แลียนหันแลียนนี่ก็ประมาณสามล้านนาจจะได้ยูเพิ่นวะโดยสามล้านกับบ้นหน่อยบ่หลายดอก สามล้านนะเบาดีกว่ามันบ่พแพงเลยกัมันบ่อนั่นจักสีพอหรือบ่พอ,เ,พอเขากับบ่อหูเขากับแลนบังก้อนตัวนี้โดยแต่ว่าค่าจ้จ่ายแต่ละอันเขาก็ต้องชี้แจงเพิ่นเดีโดยเนาะก็ดีใจแล้วก็เนาก็ดีใจเพิ่นสุอยูบเพิ่นเบ่งแงงดูแลตอนนี้นะตอนนี้นะเพิ่นฝากเงินไม้เฮาแล้วสามล้านนะเพิ่นลราว่าให้เอามาให้ท่านเจ้าเดอ้อให้ท่านเจ้านะแลนชามโนโตัวเลกโดยให้เริ่มต้นแลนและวิง hn, ว่งเต้นวิ่งแลนนะ แล้วเพื่อนจังสิได้ดําเนินการเฮ็ดห้องครัวห้องน้ําให้เพื่อนว่าห์นะถ้าบ่แล่นตัวนี้แล้วเพื่อนก็บ่ทันอยากเฮ็ดเพื่อนว่านะเพราะว่าเพื่อนเฮานี่มันบ่ทันได้มีชมโนตัวเลขโบได้เป็นพลเมืองบ้านนี้โยบ่ฮู้ว่าเพื่อนสิยกสิย้ายไปอีกหรือบ่เพื่อนว่าสิโี้ได้เฮาก็ต้องเข้าใจตามระเบียบความเป็นจริงเข้ขาดใจได้บ่ะเนี่ยเรื่องการได้ข้อเสนอกับเพื่อนแล้ยถ้ามีเงินแล่วแลนชมโนยกย้าย ท่านขั้นเป็นว่ามือไรสิพอลุงสิมือเมื่อเมื่อก่อใบนั่นใบนี่นะใครไปทำพาวบ้านก่อนเด้อชาวบ้านเลื่อมนะว่าต้องใส่ใบอย่างนี้ง่ายมาแต่พุ่นนะใบยังง่ายบ่คือนางทานลางแค่ใบใบยังง่ายบ่หรือว่าใบยังหยินที่อยู่บ่อให้ทำเพิ่นละเอียดเพราะว่าควายกระทำคร่าวๆืืออมึงได้อยู่ดอกเนาะพอลุงเราก็เ่็ดนรดำบ้านนดำเมืองตลอดฮะนาได้เพิ่น S <S <ess iz uk> การจะอำนาจาการปกครองบ้านนี่พิ่นแห่งดีใจแล้วคันเฮาย้ายมา,ากถูกต้องตามกฎหมายสบายดีสบายดีน้องบ่าวเวียงเนี่ยคันย้ายมาถูกต้องตามระเบียบเพิ่นแห่งคือสบายใจแล้วบัดนี้เนาะอ๋อทางพ่อลุงเพิ่นยังบ่ไดรนั่นบอกดูโบ่บางเวียอืะแล้วไปเป็นกรรมกรพันอยู่เพิ่นเพิ่นยังบ่นหกบ่ย้ายมานะบ่าวเวียงอือ็นคนบ้านอื่นเมื่อไกลอยู่เดี๋ยวนี้นะ <S <S <ess iz uk> อ๋อตอนนี้อยู่เ o าอยู่นี่นะยังไม่ได้มีชำนูกรัวตัวเด็กบอกยังบ้านอันนี้เพิ่งยังไม่ได้เหตุการณ์บอกบอถ้ากันมาอยู่สิ่ถ้ามาอยู่ละลาโอ้ี่จะว่าเชื่เงินประกันภัยงเ,งยเชืงเง่เงินนั่นประกันภัยในเขาแล้วประกันภัยกับเขาแล้วก็เพิ่นเชื่อเงินป้องกันบ้านแต่ละปีปีหนึ่งสองแสนปลายเชื่อเลยเัาเสือเพิ่นมาเก็บเงินนั่นเงินนี่ก็เชื่อเลยหมดขน้อยสำเป็นสิ่งโคน เป็นสิ่งสองพังนะเพาแบบงนะ่ายๆเนาะเลยเลย,ยก,ก็บรบิจีบริเตียนบริเคียนยังจักกย่างเราถ้าต่ว่ามีเงินมีเงินเรจะห็ริซามโนยง่ายเอามาอยู่พี่เด้ดเรืเ่องป็ดเรื่องไกลเรื่องนี้นะพอได้สะดวกข้อใจเน๊ดเลยแือว่าพร้อมแล้วเนาะพร้อมเขาน้อย่บนื้บท่วงความเบาลางวัน่ะมีแต่ว่าเนาะคอยเงิน จดเบอร์ไหลายเทถอแล้วล่ะแล้วเมื่อนี้ก็คอยจีจดไว้อีกมือบจนออดโลดเนี่ยโทรศัพท์บอเล่คอยจีจดไว้ให้จดไว้ให้พอลุงมาล่ะให้เจ้าบอกพอลุงวักมือใดพร้อมสิไปเลยแม่ให้โทรหาคอยตอนกลางคืนตื่นมาแบบเอาเบอร์ของเบอร์นี่ไว้คอยจีเอาเงินมาให้เด้อมือที่เฮ็ดได้คอยจีเอาเงินมาให้มือที่โบเฮ็ดนะคอยโบโบผพาาหงส์มาให้ ยงินเพิ่นให้เงิดที่เจ้าให้จะเลยจ่ายเงินหมดแังเินเจ้าให้แม่นลังเถื่อทำหูหูได้เนาะเลยจะหน่อยเทานี่แล้วแม่นขี่น่เท้ากระโบดโบดนั่นเนาะโบดได้วาดใช้เจ้าเสือไปใช้ถวทีบแต่ว่าเงินที่เพิ่นให้เฮ็ดอย่างเทาต้องได้ปฏิบัติอันนั้นตามนั่นเลยตามที่บุรุษผู้ใหญ่เพิ่นมอบมาใ้ตามจุดประสงค์ของเพิ่นเนาะแม่นเพราะว่าเทาได้หักภารกิจดีปะ ไช้นอนอยู่หลังนี่บ่ะนี่ยังนอนอยู่างอย่างจะบอกงนอนอยู่นี่แล้วอืมบ่วันคืนนอนเท่าไหร่นอนสามคืนสี่คืนก็ลงมาเราจมยากเราปวดเมือ่อยมันสูงมันจมอืม <c oughs> นี่ละที่สาเหตุ<แ>ที่เพิ่นอยากแล่นชมมามโนตัวเล็กก่อนแล้วเพิ่นกระเช็ดห้องให้เจ้าก่อน<ด>แล้วจังเฮ็ดห้องน้ำ้องข้าเพิ่นนอนเออโอ้ยใช่เพราะว่าเพิ่นอิโตนพอลุงน่ะจมขึ้นจมลงโดยเราอยู่กลางแค่นี้เนาะโดย<ด> คันห้องหนึ่งดอกคักรถนะาะน้องบะเวียงเลยแล้วกระจงสามห้องใส่สามห้องไว้ไว้เอาโตมาตั้งกินข้าวเฉยสบายวานนี้นะเขาน่อยว่าขำเดินขน้อยว่าพิกแล้วก็ะยาขน้อยว่าถือก็เอาเขาหน้อยว่าอยากคันห้องนี้ห yes. <Yes. S 2> ้องนี้บัดแขกคนมาแล้วพอได้นั่งนะก้อยสิคันตัวนึงตั <up> ้งเงี้ยแต่เอาสำคัญนะผมนห้องตัวนี้แม่มันอยู่เบื้องนันเดิเขาอยู่อยู่เบื้องนันบ่ได ขันเบื่อนเ่ได้เพราะว่าเขาจะเห็นห้องน้ากับห้องครัวให้มันติดกันยื่นออกไปทางนั้นได้บ่เพียงอห้องห้องครัวก็เขาออกพี่บมวยบ่กก็ออกพี่มันให้มันติดกันนะให้มันเรียนกันเลยนะค่อยแล้วว่าจะขันตัวนี้ขันบ่แม่นี่ยขันตัวนี้นะไปขันตัวนั้นนะเนี่ไปทางเตียงอะนะขันตัวนี้คือเพื่อนครัวแล้วพอดีมันก็น้าเลยกับห้องนอนขันตัวนี้แล้วจริงๆก็เบาดีว่าเพราะว่าตัวนี้นะเขาจะปล่อยเป็นโร่งเลยมันจะมีทางเดินอถไฟจะกับห้องครัวนั่งก็ได้ บัดแดดยังมามันก็เพิ่นคอบางหมดแล้วเทแล้วเบารีว่าห้องน้ําของคัวมันยืนออกพุ้นใดมันแม่นดอกลางเฮือนเฮ็ดน่ะบ่ได้เ็ในกลางมันก็อยู่ทางหามันาาด้ก็สิไปก่อให้จนั่นีมันก็บังสิเนคัวก็ยาเอาแลจังว่ากันตัวน่ะเนาะมีแต่ว่าเอามโนตัวเลนี่ก่อนนี่น่ะเอาที่ได้ันตาออน แมนบริกินหอดได้ค่อยติโอ้ยถามหาอยู่เมื่อนั้นบอกมอดมาพอเดียวยังถามหาทีมงานตะไคร้คาไปตัดอ้อยจ้างคก็ได้บ่มีเงินเติมน้ํามันล่ะมาก็ตัดอ้อยติโอ้ยเพิ่นไปแลนี่ตัดอ้อยก็เห็นในคลิปจ้ะเห็นแล้วบ่โอ้ยบ่ได้เห็น นี่เป็นเซยเก็บซื้อไข่เมียโอ้ยเขียนไข่ซื้อทองไห่เมียแล้วเป็นแซวไข่เดยนนี่นะสี่ส0ิมห้าพันเซนหนึ่งนะตอนบนวนที่ชาว้า0ันห้าพันบาทดิกันมีเงินกันมีเงินปัดนั่นคอยไปเอาเงนลดกระบะามา่อกี้ขึ้นจ้าแล้วคอยนะเงินเนี่อยู่ในเดือมันแล้วเพิ่นฝากเงินมาให้แล้วสามล้านนะโอ้ยเีเอ้ย่มีาน ขน้อยดีมุกดีใจจนว่าบ่จากได้ว่าบัเป็นความขืนหอเจนีข้น้อยขน้อยขน้อยขน้อยแห้งหลายความดีของเจก็มีนังผาหมู่นี่นังตาให้มีจตกวันขืนหอเจตั้งคืนขน้อยก็นอนนอกสาทุกขให้เจอยู่ดีมีเฮสุขใจสบายใจเออบ่ใเจเป็นเอ็นอุ่นนั่งจักอย่างโทษไว้มาไกลพายหมายมาไกลเด้อเจเด้อ โอ้ห้เจนมีเงินมีทองทุกอย่างเออสาธุสาธุสาธุอ่าดีใจเนาะดีใจดีใจนำทางปีกันช่วยอ่าบาถูกยางแล้วก็ช่วยชัวย่วช่วยชีวิตใหม่อีกเนาะปะวอนเนาะคนช่วยชีวิตใหม่อีกแลนะ<า>้วก<ป>็นั่นแหละพี่น้องเนาะทางเฮือนปาวอทนทางปีกันห้องไปพี่น้องเฮนะ้ยเนาะจากห้องนึงค่อให้ปาวอนนี่แหละพี่น้องเนาะขาดดีออกดีใจนำปาวอน เปลาแต๋พี่น้องเนาะกะัหลังไ่ก็เป็นเป็นแล้วพี่น้องอเคพี่น้องคลิปด,ดีกับจีบอมีอย่งางไรผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำเด้อเอีทุกท่านทุกคนที่เข้ามาดูมาชมเนาะช่องพ่อนฟ้าชาแนลสวัสดีและสบายดี